มันยิง เป็นวันๆเลยนะมันยิงเหมือนกับ1,900ถล่มตายห่าเลยเอากันให้ตายเลยตอนเย็นมันก็เริ่มเลื่อนเข้ามาแล้วมันเอาปืนกลจานมาตั้งแล้วตอนนี้มันยิงขึ้นมาเลยพับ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  โอ้โห ขึ้นมานะ มันยิงมาไอ้ตรงเสาอากาศบกพัน ไม่มาติดฐานเลยติดลวดหนามลวดหนามฝังถึง4ชั้นนะที่เพลงโอ้โหมันเข้าแล้วมันคงก็เอาพาดไม้มานะพาดมาก็ใส่นี่พจท M72 ยิงอย่างอื่นไม่ได้ มันสวนอย่างที่1,900บอกมาเป็นมดเลย
ตอนนั้น 607 กับ 609 ของอินทนินเนี่ยใครแตกก่อนกันครับ
แตกมันไล่ๆกันนะ ไล่ๆกันนะมันก็แตกกันโยเยอะเลยการ1,900ก็ขึ้นหนักกว่าผมฟังเสียงแล้วปืนนะ เสียงโอ้ทำโอ้ยโอ้ทำมันมาลงมาเนี่ย
วันนี้พบกับโจล่องแจ้ง อดีตอาสาสมัครทหารเสือพราน พลกล้าแหทอง และสมรภูมิเลือดทุ่งไหหินในสงครามลาว
ประสบการณ์อยู่ 607 607A แล้วก็ 619A เนี่ย
ฮะ
3กองพันเนี่ยกองพันไหนโหดที่สุดเนี่ยหินที่สุดครับ
โอ้โห เจ็ดแรกสิ ก็ไปอยู่ทุ่งกับ1,300ไงมันยิงอะไร ปืนของมันนะมันของเราได้15 โลอะไรพวกนี้ใช่ไหม ของมันมาในบานเลย20 โลปืนใหญ่อะของมันอ่ะ130มันนะ
607 ของท่าน
มันเจ็ดแล้วไม่มีเอ
607 ยังไม่มี A เนี่ยนะครับกับ 609 ของอินทนินเนี่ยอยู่ใกล้กันไหมครับ
มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาอยู่ภูเทิงไงผมไปอยู่กับ1,300ไงที่ทุ่งมันติดต่อคนละเนิน1,800ไปอยู่บ้านนา1,500เนี่ยเขาอยู่ทางโน้นไอ้1,900อยู่ภูเทิง
เห็นสถานการณ์ของ 1,900 ไหมครับ
โอ้ยมันยิงกันเรื่องเห็น
ตอนนั้น 607 กับ 609 ของอินทนินเนี่ยใครแตกก่อนกันครับ
มันไล่ๆกันนะ ไล่ๆกันนะ แล้วเดี๋ยวก่อน609เนี่ยที่เขาไปอยู่ภูเทิงอะนะที่ว่านั้น แล้วเมื่อก่อนเดิมผู้พันคนเดิมพันสมควร ผมจำได้
กาญจนาธร
โดนระเบิดตอนหลังมาเปลี่ยนตอนแตกเนี่ยมันก็แตกกันโยเยอะเลยการ
ก่อนที่ฐานจะแตกที่ทุ่งไหหินนะครับเขาระดมยิงเรานานนะครับ
จะแตกเนี่ย โอ้โห มันยิง เป็นวันๆเลยนะมันยิงเหมือนกับ1,900ถล่มตายห่าเลยเอากันให้ตายเลย ตอนนี้ตอนเย็นมันก็เริ่มเลื่อนเข้ามาแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ปืนเล็กมันเอาปืนกลจานมาตั้งแล้วตอนนี้ไปเป็นเนินแบบเนี้ยสังเกตดิแล้วข้างล่างจะมีไหหินตรงนี้ผมนี่อยู่ในภาพ ในหัวผมนี่ผมจำได้เพื่อนผมตายตรงไหน ถ้าไปเนี่ยผมจะชี้ถูกมันจะมีรถแท็ก มันมีไม่มีผุขาวๆที่ห้อยอ่ะฝรั่งมันเขียน number เลขกรุ๊ปเลือดเนี่ย มันยิงขึ้นมาเลย ตอนสัก 5-6 โมงเย็นๆโพเพนะอากาศจะปิดพับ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  โอ้โห ปู้ขึ้นมานะ มันยิงมาไอ้ตรงเสาอากาศ บกพัน นึกแล้วมึงวันนี้ละมึงไอ้หาไม่ขายก็ขายแล้วมึง นั่นแหละที่ประกิต โดนเข้าไปเต็มนับแล้วก็ดันออฟได้แล้วมันก็เว้นไปแล้วตอนนี้มันก็ถล่มหนักเลย กิจโดนก่อนวันนั้นมาแปะป่าปลายไปส่งแล้วเพื่อนผมเนี่ยผมไม่อยากจะพูด กลับมาส่งผู้กองกองตอนนั้นจริงๆมือกองมันต้องร้อยเอกใช่ไหมแกเป็นร้อยโทแล้วมีที่ยิงคอยคนหนึ่งแล้วเรียนจปรสุรพลสุวรรณภาเนี่ยแกตายแล้วก็เป็นทหารร่มแล้วก็มีชายผมไม่ขายเป็นรองเป็นทหารร่มกัน เขาบอกว่า เฮ้ยไปส่งแล้วเพื่อนผมเนี่ยมาส่งผู้กอง ไม่กลับเลย
ก่อนจะแตกที่เขาเริ่มระดมยิงเนี่ยเขาขึ้นมาบนฐานเราหรือว่าเราถอนตัวครับ
เขา มาใกล้แล้วเขามาใกล้แล้วนะทีนี้พวกนั้นก็บอกไอ้พวกเวียดนามว่าเฮ้ย
ก็คือพวกที่เคยไปรบเวียดนามมาก่อน
มัน เขา จะพูดภาษาเวียดนามจะซักเบาเยียวเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ ซักเบาเยียว ผมฟังมันซักเบาเยียวมาอะไรวะบุกกู้คือมากมาย ของก้อก็ไม่มีเชื้อโรยคือตายผมก็จำเขาผมไม่ได้ไปหรอกผมอยากไป แหมพอสักทุ่มมึงเท่านั้นล่ะมึงเฮ้ยซักเบาเยียวมาติดฐานเลยติดลวดหนามลวดหนามฝังถึง4ชั้นนะที่เพลงโอ้โหมันเข้าแล้วบางคนเนี่ยมันก็มาอย่างที่ว่าแหละแล้วบางคนมันก็เอาพาดไม้มานะ พาดมาก็ใส่นี่ พจท M72 ยิงอย่างอื่นไม่ได้ มันสวนอย่างที่1,900บอกว่ามาเป็นมด ใส่ไอ้เพื่อนผมนี่มันยิง75เก่งใส่แล้วมึงเฮ้ยมาอย่าไปอยู่ข้างหลังนะซ้อนตะแสงแล้วโอ้โห นั่นน่ะโดนไอ้พวกเนี้ยมันถึงนี่หยุดพอหยุดปุ๊บ2 ทุ่มกว่ากำลังโอยอายโอยอายเหม็นคาวเลือดตามคูเลตนะผู้กองไปแล้วผมก็คิดถึงเลยโหผู้กองกูไปแล้วชอบด่ากู แล้วตอนนี้กูจะชงกาแฟใครกินว่าเขาจะให้ผมชงนะเขาบอกผมชงดี ไปแล้วแล้วก็ไม่ได้กลับยังไม่กลับ บอกเอาแล้วเว้ยตอนนี้ พอนั้น พอผู้พันเขาจะบอกว่า มันคงไม่ไหวแล้วนะรองผู้พันเขาบอก มันคงจะแย่
ตอนนั้นท่านเป็นพลปืนกลใช่ไหมครับที่ยิงสู้
ผมอยู่บนกลนะตำแหน่งผมนะยิงได้ทุกอย่างอ่ะคอเคิร์มผมก็ยิงเป็นนะผมดูรุ่นเจ้ารวยนิ่มเดียดเป็นคนสอน ผมจำได้เลยแกโยกที่ประจินอ่ะ เขาไม่ป้องอ่ะ แกยิงเนี่ยแกไม่ต้อง แก ปั๊บโยกซ้ายขวาประโดนนิ่มดิดเนี่ยผมจำได้ที่ตบผม
ทราบว่าทหารไทยในลาวเนี่ยเวลาเราใช้ปืนคอเนี่ยเราไม่ต้องตั้งฐานเลยใช่ไหมครับ
ได้ยิงเป็นทุกคน
ทำยังไงครับผม
ก็บางทีก็เอาหมวกเหล็กอ่ะลองเอานี่วางบนหมวกเหล็กมันจะหลุดไปไหนโยกไปเซ่ ผมเป็นคนมีบุญอย่างหนึ่งผมไม่เคยได้โดน ก็โดนที่นี่แหละใส่ถุงมือ ผมใส่ถุงมือหนังนะ เวลายิงปืนเนี่ยเราจะบิดจะเอาไอ้ลำกล้องออกเนี่ยมันต้องใช้ถุงมือหนังสักหลาของไอ้กันอ่ะเปลี่ยนลำกล้องอ่ะมันร้อนอ่ะบิดแล้วมีลำกล้องอะไร ใส่ต้องเป็นนะ
แล้วตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเป็นไง
โอ้โหมันขึ้นมาเหมือนกับ ผู้การอยู่ชั้นบน นะผมอยู่ตีนกระได มันก็สอยเราเราก็สอยมันมันก็หงายหงาย ไอ้จะมันตั้งบลสได้เหมาะมันยิงชิปมีเลยแล้วเพื่อนผมอีกคนนึง ยิงไอ้เนี่ยกจถน่ะที่มันดึงเป็นลันน่ะ
M72 นะฮะ
โอ้บับโอ้โหลงไปทีเป็นแผงมันมาเป็นแผง 1,900ก็ขึ้นหนักกว่าผม มันไปไหนทำเลมันเหมือนไอ้ทางขึ้นภูเขาวงอะไรเนี่ยมันก็ขึ้น
มองเห็น1,900ไหมครับมองเห็นภูเทิงไหมครับ
มันก็เห็นใกล้ๆกันนะมองเห็นนะถ้าอากาศไม่ปิดนะมันจะอยู่ไม่ห่างกันหรอกถ้ำตำลึงถ้ำหนูหมวกแจ็คอะไรพวกนี้มันจะอยู่ใกล้กันภู1,900เนี่ยโอ้เล่นกันฟังเสียงแล้วปืนนะ เสียงโอ้ทำโอ้ยโอ้ทำมันมาลงมาเนี่ย ผมก็ท่องของผมนะพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดในใจผมท่องนะ ไอ้ผมนั่นก็โจ เฮ้อหน้ามันอยู่ใกล้ๆกูผมก็พูดเนี่ย ผู้พันคือนี่แย่รองผู้พันนะไอ้โจแม่งมีดีอะไรวะ เจอวันนั้นยังพูดเลย เฮ้ยของเลยบอกโยแก แต่ผมไม่อยากให้ใครเห็นพยายามก็ให้จะดูเป็นบางชิ้น
ตอนที่แตกที่ทุ่งไหหินเนี่ยเราแตกหมดเลยใช่ไหมครับ
หมดเลยเดินกันเหมือนไอ้วัวเขาปล่อยออกจากคอกแล้วม่างจะไปไหนก็ไอ้บางคนหลงไปทำเหนือขึ้นไปทางที่ทางโฮจิมินห์ที่รถมันลำเลียงมานั่นที่เครื่องบินทิ้ง มันไม่เชื่อผมบอกว่า ตอนเย็นเนี่ยประชุมกันแล้วบอกเฮ้ย วันนี้มันแตกแน่เว้ย อันนี้เขาบอกจริงเว้ย แตกแน่ๆ ออกทางนี้นะเพื่อน เฮ้ยมึงดูสิเขามาส่งอาหารเราเครื่องบินมันมาทางนั้นมันต้องผมก็ไปทางไอ้เขาก็แหกคอกนะที่ผมบอกเนี่ยไอ้พ่อแหกคอกเนี่ยโดนจับได้ยินลงไปเนี่ยลงไปผมลงนี่มันลงเนี่ย เสียงอ้ออ้ออ้อเนี่ย มันเรื่องจริงเลยแล้วผมก็ไปผมก็ภาวนา ของก็แตะพระนุ่งแม่ผมนะแม่พระองค์แรกผมอะ จับผักน้ำจับ อะไรของผมตะกรุด ผมเดิน
ตอนที่แตกเนี่ยเราเตรียมอะไรไปบ้างครับ
เขามีปืนนะแล้วก็ล็อกแสกเล็กเอาไอ้ขตัวโคตรตาขาอะไรใส่ไปมั่งนิดหน่อยติดแล้วก็ กางเกง ตัวหนึ่ง เพราะมันขาดเนี่ยพอใส่ไปพอไหวอ่ะกระติกน้ำ หม้อหุงข้าวไม่ต้องเอาไปคนอื่นเข้าไป แล้วก็ไปหาไอ้ที่ตามฐานแมวอยู่ข้าวตากข้าวแตกอะไรพวกเนี้ยแล้วมันมีไอ้นั่นแหละชิ้นฟักอ่ะไอ้กายสะอะไรข้าวเหนียวแดง โอ้โหกินเข้าไปปวดท้องตายห่าดิ แล้วไปได้อาหารดีที่สุดก็คือหยวกกล้วย ไส้ในโอ้ผมเจอหยวกกล้วยเนี่ยของมะขามป้อมเนี่ย ผมยังนึกถึงเลย บางคนผมไปเล่าพวกอย่างเขาบอกมึงกินอะไรวะคือมะขามป้อมหยวกกล้วย ตอนแตกเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยผมก็ซิกแซกมากันปะทะกันมั่งอะไรกันมั่งผมก็ภาวนาอย่าปะทะ ไม่ปะทะ มากลางคืน วางก็นอน 8 วันมาอยู่ที่ซำทอง ได้ขึ้นเครื่องมาพอมาถึงเดินมาที่บอกที่ว่าขึ้นฮอเนี่ย เขาจะมีการต้อนรับกันนะเฮ้ยมาเฮ้ยเขาเห็นเฮ้ยโจเขาจะเรียก เขารู้จักผมหมดแหละที่ผมดังก็เพราะว่าผมติดคุก ผมบอกตรงๆผมไม่อาย เพราะนักรบเป็นทหารลพบุรีก็ติดคุก ผมเป็นตัวดื้อเลย แล้วก็ แต่แล้วเขาก็รู้จักนะ 1,800 1,500 1,900 1,300 1,010แต่นี้พอลงไปนะเฮ้ยโจมันก็สมมติว่าโจแต่นี้ไอ้คนนั้นก็เฮ้ยโจ มันก็ติดปากชื่อจริงมันไม่เรียกกันแล้ว นะ แล้วพอผมติดคุกไอ้โจแม่งเป็นไรวะน่ะเฮ้ยติดคุกเฮ้ยเป็นไงคดีอะไรวะทะเลาะแม่เว้ยแล้วผมก็บอกนะไม่บอกก็อยู่ไม่มีหลังคานะ คุกอ่ะเอารถหนามล้อมก็ไม่ให้เป็นวิธี นั่นแหละที่รู้จักผมที่ว่าผมโจรล่องแจ้งก็เพราะเรื่องนี้มันดังแล้วนะมีอยู่ปีหนึ่งผมอยู่ซำทองแป๊บซี่ผมเสื่อมจากข้างล่างเนี่ยผมวางไว้ที่กระสอบทรายเนี่ยมันแข็งเป็นน้ำแข็งเลยนะ แล้วสนาม T4T เนี่ยคือ4343เนี่ยอยู่ตรงทุ่งไหหิน เวลาที่ไม่มีอะไรเนี่ยเขาจะจัด 101 102 1,300ลงมาที่สนามหอบางทีนอนเล่นกันค้างคืนนะมันยังไม่มียิงนะ ก็อยู่กัน เอาเหล้ามากินแล้วมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผู้พันเนี่ย จะเดินมาคุณเลย โอ้โหเบอร์มึงเนี่ย บางคนก็นั่งกำลังยำ ซดกัน ถั่วเขียวต้มน้ำตาลเอาถุงกาแฟก็เอาใส่ถุงตีนใหม่ๆอ่ะ เอาหมวกเหล็กเคโมก็แกะมันมาฝรั่งแม่งปวดหัว แล้วเบิร์ก็เอาหุงข้าวเอ็มวีโฟ
แล้วอาหารเนี่ยครับอาหารเขาส่งเป็นลักษณะยังไงครับเป็น
เขาส่ง อย่างนี้เขาจะมีเลย พอสี่เนี่ย ร้อยโทธนงเนี่ยที่เป็นยังจำได้เดี๋ยวถ้าบอกแล้วจะรู้จักเลยไอ้โจเขาเป็นทหารสื่อสารเขาเป็นผอสี่ส่งกำลังบำรุงผมจำได้ติดปากตอนนี้แก่ๆแล้วนะ เขาจะส่งเขาจะวอมาขณะนี้มีวันนี้มีปลาวันนี้มีเนื้อมีหมูไก่เขาจะบอกมาหมดเขาจะใส่ shopper pack ต้องรู้เลยบางผมถามพ่อแพ็คมึงอยู่ตรงไหนเวลาเขาชูมาเนี่ยเขาชูสนามฮอเนี่ย เขาจะโชว์เลยนะ FV คือ Fox Victor RJ Romeo Juliet ต้องรู้โค้ดวันนี้เขาโชว์มาเดี๋ยวมาแล้วฮอจะหิ้วมา ตัดตัดตัดแอร์อเมริกาบางทีก็ไอหัวม่ง เขียวหิ้วมาปั๊บเขาก็จะคุยกัน มาวับวับวับเดี๋ยวมันก็ลงทิ้งให้บางทีมันไม่กล้าลงไอ้แก้วยิงมันก็ทิ้งหลุดลงในหุบไม่ได้กิน แต่อาหารกินดีบางทีมีไก่มีอะไรแบ่งทำกินอย่างดีอีสานมันก็ทำดีถ้ามีของมา
วงรอบที่เขาจะมาส่งนี่ทุกกี่วันครับ
เขาจะมี5 วัน 7 วันแล้วแต่อากาศปิด